นางเอกว่าที่เจ้าสาวสุดตื่นเต้นขอจัดเต็ม 2 วัน 4 ชุด นางเอกสาวว่าที่เจ้าสาวแพทริเซีย กู๊ดออกอาการตื่นเต้นอย่างหนัก หลังกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 20 ธันวาคม และจะมีพิธีฉลองสมรสในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ ล่าสุดสาวแพทเพิ่งจะจัดงานปาร์ตี้สละโสดกับแก๊งเพื่อนๆ ซึ่งแพทริเซียก็ได้โพสต์ภาพให้เห็นกัน โดยสาวแพทขออัปเดตถึงความพร้อมของงานแต่งให้ฟังว่า เหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พร้อมยอมรับว่ายิ่งใกล้ถึงวันงานก็ยิ่งตื่นเต้น รู้สึกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วไปหมด ตั้งแต่ตอนถูกขอแต่งงานและงานก็ถูกจัดขึ้นในปีนี้เลย หลังจากนี้ก็จะไปเข้าคอร์สเจ้าสาวเพราะยังไม่ได้ทำสวยอะไรเลย ส่วนชุดเจ้าสาวก็เตรียมไว้ 4 ชุดสำหรับทั้ง 2 วัน ตอนนี้ก็เหลือแค่ลองอาจจะมีปรับนิดหน่อย ส่วนเรื่องธีมงานก็จะมีเนรมิตเป็นสวนอังกฤษ ยกเอาบรรยากาศตอนที่ถูกขอแต่งงานมาไว้ในงานแต่ง ซึ่งตอนแรกตั้งใจจะจัดงาน outdoor แต่ตอนนี้ตัดสินใจเปลี่ยนมาจัดใน indoor แทนทั้งหมด เพราะห่วงเรื่องสภาพอากาศกลัวว่าฝนจะตก และกลัวอากาศจะร้อนเกินไปด้วย โมเมนต์ที่ได้เข้ารับพระราชทานน้ำสังข์จากสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งแพทก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้รับพรจากสมเด็จพระสังฆราช และยังได้ใส่ชุดไทยที่ทางห้องเสื้อได้ออกแบบลวดลายขึ้นมาใหม่ และใช้ชื่อชุดว่าทันชนกกู๊ดตามชื่อของแพทริเซียเลย